คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ โดยเขาแบ่งการรับประกันภัยออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนได้แก่ส่วนพื้นฐานหรือ tier หนึ่งและส่วนภาคสมัครใจก็คือ tier สองนะครับ tier หนึ่งหรือการประกันภัยพื้นฐานเนี่ยเบี้ยประกันนะครับสำหรับลูกค้าสินเชื่อ ที่เป็นลูกค้าสินเชื่อของธกส จะอยู่ที่ราคา หกสิบเก้า บาทต่อไร่นะครับ โดยธกสเขาจะอุดหนุนเงินให้ สามสิบแปด บาทต่อไร่ รัฐบาลอุดหนุนให้อีก ห้าสิบแปด บาทต่อไร่สำหรับเกษตรกรทั่วไปนะครับ แบ่งอัตราความเสี่ยงของพื้นที่ได้แก่เสี่ยงต่ำ ห้าสิบห้า บาทต่อไร่ เสี่ยงปานกลาง สองร้อยสิบ บาทต่อไร่ และเสี่ยงสูง สองร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ โดยรัฐบาลอุดหนุนให้ ห้าสิบห้า บาทต่อไร่นะครับ สำหรับความคุ้มครองในการทำประกันภัยครั้งนี้นะครับ เขาจะจ่ายในอัตรา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่สำหรับภัยที่เกิดจากภัยธรรมชาติได้แก่น้ำท่วมหรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ หรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาว หรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ ช้างป่า นะครับ และจ่ายในอัตรา หกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ สำหรับภัยศัตรูพืช หรือโรคระบาด นะครับ ต่อมานะครับ เทียร์สอง หรือการประกันภาคสมัครใจเนี่ยนะครับก็จะมีเบี้ยประกันก็คือแบ่งตามความเสี่ยงของพื้นที่นะครับ ได้แก่ พื้นที่เสี่ยงต่ำเนี่ยอัตรา ยี่สิบสี่ บาทต่อไร่ เสี่ยงปานกลาง สี่สิบแปด บาทต่อไร่ เสี่ยงสูง หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทต่อไร่นะครับ ความคุ้มครองเนี่ยเขาจะจ่ายอัตรา สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่สำหรับภัยธรรมชาตินะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่สำหรับภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาด สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อซื้อประกันภัยได้ที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงสิ้นสุดของแต่ละภูมิภาคดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับในภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวม สี่สิบสอง จังหวัดนะครับ สามารถติดต่อได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หกสี่ สำหรับในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบหก จังหวัดติดต่อได้ภายใน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ สำหรับภาคตะวันตก ห้า จังหวัด ติดต่อภายใน สามสิบ มิถุนายน หกสี่ และภาคใต้ สิบสี่ จังหวัด ติดต่อภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะครับ นี่ก็คือใน โครงการนะครับ ประกันข้าวนาปี ปีการผลิต สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ธกสใกล้บ้านนะครับ โดยติดต่อได้ตามกำหนดเวลาที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ